ຫຼ້າຊິເຮັດເອງບໍ່? ສະບາຍດີເດີ້ປ້າລຸງເອີຍ FC ທຸກໆທ່ານ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງປ້າຈ່ອຍເດີ້ປ້າລຸງ. ວາດເຮັດຫຍັງ? ວາດຊິໜຶ້ງເຂົ້າໃຫ້ຕູ້ກິນບໍ່?
ເຂົ້າຕູ້ກິນ.
ເອີ ໃຫຍ່ເປັນສາວແລ້ວ ໜຶ້ງເຂົ້າເປັນນະ. ຈົກເສຍລູກ ເອົາຊິ ຊິ ຊິ.
ເອົາລະເຊ.
ເອົາໄວ້ ມັນບໍ່ແລ້ວເທື່ອເດ້ຫະ. ຈົກໃສ່ລູກລະ ຈົກໃສ່. ຕູ້ຈ່ອຍກັບແມ່ຕູ້ກິນເຂົ້າແຊບໄດ້ມື້ນີ້ ຫຼານໜຶ້ງໃຫ້ກິນນີ້. ເອົາ ຄ່ອຍລູກ ຄ່ອຍ ຄ່ອຍນີ້ ເຊາະໃສ່ລະວາງໄວ້ຊິ ບໍ່ຕ້ອງຊິດອອກດອກ. ເອີ ວາງລົງ ວາງລົງ. ເບິ່ງຂ້າງນີ້ແມ່ພັບແຂນເສື້ອໃຫ້ມາ. ເອີ ເອີ ໃສ່ ຄ່ອຍແນ່ ຄ່ອຍແນ່ ເບິ່ງ ລ້າງນີ້ ລ້າງນີ້ ລ້າງ ເອີ ເອີ ແມ່ຖອກໃສ່ເດີ້ ເດີ້ ແມ່ຖອກໃສ່ເດີ້. ເອົາເຊາະໃສ່ບາດນີ້ ເພິ່ນຢາກເຮັດ ບາດເຮັດເປັນເດີ້ລູກເດີ້ ໃຫຍ່ມາເດີ້ ໜຶ້ງເຂົ້າໜຶ້ງນ້ຳໃຫ້ເປັນເດີ້. ເຊາະໃສ່ລູກ ເອີ ມາແມ່ຊິຖອກໃສ່ມາ ແມ່ຊິເອົາໄປລ້າງນ້ຳນະ ມາ. ແລ້ວແມ່ເອົານ້ຳໃສ່ກ່ອນເດີ້. ເອົາຈົກໃສ່ບາດນີ້ ເອົາຈົກໃສ່.
ໂອ້ຍ.
ອ່ະ <laughs> ຈົກໃສ່ ຈົກໃສ່ເບິດຫະ. ບີໃຫ້ມັນໜ້ອຍແດ່ລູກ ບີໃຫ້ມັນໜ້ອຍໆແດ່. ບີໃຫ້ມັນໜ້ອຍໆແດ່ລູກ ບີໃຫ້ມັນໜ້ອຍ ມັນຈັ່ງສຸກໄວ. ພໍ່ຕູ້ວ່າຊິບາຍເກືອກິນ ມາຫຼານໜຶ້ງໃຫ້ກິນມື້ນີ້ຄ່ະ. <laughs> ເອົາ ບີ ບີໃສ່ ບີໃສ່.
บีให้มันน้อยๆแน่ มันเฮ็ดก้อนใหญ่แท้นะ เฮ็ดก้อนใหญ่แท้ลูก บีให้มันก้อนน้อยๆ บัดนี้ ใหญ่มาว่าเฮ็ดเป็นนะลูกเด้อ นึ่งข้าวให้แม่กินเด้อ บัดใหญ่มาเด้อ เออ จกใส่ลูก จกใส่มันเบิด บาดสินึ่งข้าวให้กินได้ ป้าลุงเอ้ย บ่นี่ วาสนาสินึ่งข้าวให้ตู้กินได้ เพิ่นเห็นเอื้อยมีนาเฮ็ด เลยอยากเฮ็ดพี่น้องเนาะ เอื้อยนาเรานึ่ง
ไปแล้ว
บ่ละบ่ เอาไปนึ่งบัดนี้ ไป ปิดไว้ลูก ไป แม่เอาไปใส่ขวดก่อนเด้อ ใส่มานึ่งก่อนเด้อ ตั้งมันก่อน ตั้งมันก่อน ตั้งมันเด้อก่อน เบิ่งโดมปองเด้อ เนี่ยพาขึ้นมานะคะ บ้านนึ่งข้าวจ้ะ นั่งลงมานี่ นั่งลงมานี่ เออ นั่งเข่าเข่าเลย
แม่นั่ง
เออ แม่ก็สินั่งคือกัน
แม่เวียเรื่องแม่
อ้วกว่า
อ้วกว่า
บ้านนึ่งข้าวสุกก่อนจั่งเมือเนาะ
เฮ้ย
เดี๋ยวเฮานึ่งข้าวสุกก่อน เฮาจั่งเมือ อย่าเฮ็ดลูกหลาน น้ำมันแน่น่ะ
ไม่เอา
วางไว้นะลูก เดี๋ยวตู้หาบ่เห็นนะ ตู้นึ่งข้าวหากะไผบ่เห็นนะ สิติดอยู่บ่ ไฟบ้าน ไฟบ้านติดอยู่บ่
แม่นั่ง แม่นั่ง แม่อ้วกว่า
อ้วกว่า วัดเป็นหยังจังอ้วก
อ้วกเจ็บท้อง
ว่าเจ็บท้อง ว่าเจ็บท้องให้กินข้าวจัก เบิ่งแม่สิบีนี่เบิ่ง ติดอยู่บ่ จุไฟบ่ติดจ้ำจักหรอก
แม่อ้วกว่า แม่อ้วกว่า
ติดอยู่หรอก ควันน่ะ ควันตุยๆ เลย
แม่อ้วกว่า อ้วกกิน อ้วกว่ากินข้าวแช่
บาดเฮ็ดหยัง
อ้วกว่ากินข้าว
บาดนึ่งข้าว
หมายนึ่งข้าว
นึ่งข้าวให้แม่ตู้พ่อตู้กิน
บอก
ฮะ บาดนึ่งข้าวให้พ่อตู้แม่ตู้กินบ่ บ่ มึงตกเถียงไร มึงตกเถียงไร เออ แม่นั่งก่อน แม่ย่านตก
ของมิงของบ้าน จูไพ่
จูไพ่เฮ็ดหยัง
จูไพ่
มาจูไพ่นึ่งข้าว ว่า ประตูแล้วอะไร ประตูมา สภาก็มา ลงตารางบ่ ว่าสิเผาข้าวบ่
จูดไพ่
เออ ว่าสิจูไพ่นึ่งข้าว เบิ่งตกได้กระทักกระเทียอยู่ เอา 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 หันหน้ามาอยู่ หันหน้ามาอยู่ฮะ นี่ว่าคนนึ่งข้าวนะ หันหน้ามาดู วาสนาเอ้ย น่ะ มีตู้มาแล้ว มีตู้มาแล้ว วัด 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 น่ะ มีตู้มาแล้ว วัด เห็นบ่
กินข้าว
มีตู้มาแล้ว มีตู้มาแล้ว
มิน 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 มินไพ่
บอกตู้ไหม มานึ่งข้าวเหรอ ไปลง ไปลง ไป ลงตารางบ่ ยันตกนะ
แม่อ้วกว่า อ้วกว่ากินข้าว
บ่ ตกกระโดด อู้ น้ำลายแฮะ น้ำเห็ดเป็ดดิน
เป็ดดินน้ำ
ฮะ เขาสุกไปแล้ว พระเจ้าก็สิเกี่ยวแล้วไปแล้วนะ ตกให้ลูก ตกให้ลมปองนี่
อ้วกว่า
บ่ลงบ่ บ่ลงบ่
อ้วกบาด
โดย อ้วกบาด บาดเอื้อมมาจัก
บาด บาด อ้วกกินข้าว
บาดเอื้อมอยากกินข้าวบ่
โอ้ย
เดี๋ยวแม่นึ่งก่อนเด้อ อันนั้นเนาะ ตีแห้งให้ภูเขาล่มได้
ข้าวล่ม
ตามมันตู้แตะอันนี้ คือเอาไปใกล้ให้ลูก บ่ลง บ่ลงหาตู้ มึงไงเถียงตู้สิเพได้นี่นะ เถียงตู้สิเพแล้วนี่ ปุ่มสิเฮ็ดแนวใดฉัน
นานี่ มันคืออ้วกบ้านี่
ฮะ
อ้วกบัว นี่แกอ้วกบัว เสียอ้วก
มึงแน่ ตู้ไปตู้มาเลยนะ
มาแล้ว มาแล้ว ประตูเมื่อยแล้ว
ไปลงไป นึ่งหนาวจุไฟจักติดบ่ติด เบิดอันจุอันขีดเลย มาลูกไปลงไป ลงดินอยู่ตารางไป เพื่อนได้แรงได้นี่นะ เอาไม่ลูกเกิบนะ แล้วแล้วแม่ โอ้ เก่งเนาะ นายลง นายลงเก่งเนาะ นายแม่ลงนี่
ไป 40 ปลายอะ
โอ้
ถ้าเกิดมา เพื่อแต่ เพื่อแต่
อ้าว จะมามีแม่
อุ้มแน่ บ่ บุ้มยาก
ยังบ่เบิดบ่ ยังบ่ได้เบิดบ่
ป้าลุง
ฮะ
ยังอยู่ ยังไง
คอนเขาว่ายังบ่
เออ ยังอะไรบ่
อีก 2-3 กิโลนะ
พากันมัดเนาะ
เออ
มากันตั้งคนก็เบิดแล้วตอนนี้เนาะ
หาบเอาน้ำแน่ซะเนาะ
ทีหลัง ทีหลังสิลงไปเก็บไผ่พออยู่
มาไปยัง
ลงไปเก็บแค่อันแยงหันก็ง่ายอยู่นะ
หลาบแล้วเก็บแยงแม่นเด้อลูกหลานเด้อ
หลาบแค่เอาแยงน้อย
ยังดอก เดี๋ยวสิลงไปเก็บ แม่เอ้ย ผ่านแดงเฮ้หน่อยหนึ่ง จักว่าสิติดบ่ติด เฮา
ติดดอกมันก็แดง
บ่มีอัน เฮาหาอันฉูดจูดอีกแล้วมันก็บ่มีเบิดล่ะ
บ่ติดจับๆ เลยนะ ติดอยู่แล้ว บ่เป่า
จะติดติดแรงเห็นๆหน่อยนึง
กูไปเตะอยู่ไป เตะมันเด้อ
ดูว่าสิบายเกลือกินว่ะ ร้านหนึ่งให้กินว่ะ
แซ่บแล้วติ
แซ่บแล้วข้าวใหม่เนาะ
ข้าวใหม่ครับติ
ข้าวบ่ายเกลือกิน
ข้าวหนึ่งข้าวหอมนั่นบ่
ข้าวหอมเป็นละติมาเนี่ย แซ่บเลย
เฮาจกข้าวเย็นใส่น้ำเนาะ ยันว่าบ่พอกันกิน
มาคิดว่าอยากก็มาหาตัว มาหกบ่
ว่า
มาหกตัว
อยู่นำแม่ตู้เด้อบัดเด้อ แม่ลงไปเก็บข้าวซอยประตูก่อนเด้
อ มาหกตัวเด้เนาะ หมาน้อยก็สาม หมาใหญ่ก็สาม นี่ก็ยังนั่นล่ะเนาะ ไปดูก็ได้ เนี่ย
เจ้าอย่าเข้าใต้ท้องรถเด้อลูกเด้อ ย่านแตนตอดเด้อ โน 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 จ้ะ อีหยังลูก ใช้นอนนะ อุ้ย ดีโดล็อกอันนี้นะ
จับไปหน่อย
มันบ่แม่นหนอน มือบักน็อต อ้าว มือบักน็อต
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 อ่ะ
โอ้ พาไหลแมงมัน มือบักน็อตจะชื่อก้า มาหักแขวมันนะบ่ ปิดชะตีนมันนะ ปิดตีนมันกัน
แม่ตู้กินเลยอ่ะ
ให้แม่ตู้ไว้ลูก ให้แม่ตู้เด้อ
จับรถมันบ่ครบดอก
แม่ลงไปเก็บข้าวซอยบ่าวเด้อ แม่ตู้เด้อเด้
อ เออ ขอบใจเด้อ หล่าเด้อ ตู้ บ่ยาก หาว่าหมอย่อย เอาหมอใหญ่ที่รถหา บ้านทางบ้าน
มันยังเจ้าให้ ให้มันกินยัง
มันไม่กินได้นะ
ฮะ
โอ้ แบบ
มันไม่ <laughs> โอ้ ไม่กินเหรอ
บ่งบ่ย่านนี่ อู้ ย่านนี่ ย่านนี่
ใช่แม่ แล้วว่าจะว่ามันแยงน้อยนะแม่ อยู่ลุ่มบ่ เออ เอาลงหน่อยติ ทางแม่ว่า แม่สิลงไปขนข้าวเด้อ ติดบ่ ยันว่ามันค่ำอยู่ดอก เผื่อแม่ตู้ขึ้นมา แม่ลงไปขนข้าวลูกเด้อ
อยู่กับไผเด้บัดนี้ อยู่กับไผเด้บัดนี้
ยังล่ะ
<laughs> บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไปด้วยนี่
บ๊ายบายกัน
บ๊ายบายสิลูก บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
อยู่เถียงถ่าลูกเด้
แพงๆบ่ เออ แพงๆบ่
ลงขนข้าวก่อนพี่น้องกันเนาะ ไปหาบข้าวก่อน เอื้อนามาแล้ว เอื้อนาว่ายังเมื่อยอยู่ว่ะ เอื้อนาว่า ข้าวงามพี่น้อง นี่ข้าวเจ้าพี่น้องเนาะ อันนี้อีกข้าวกลางตัวนี้ ข้าวพันธุ์ 11 ตัวนี้ ตัวนี้ข้าวพันธุ์ 11 ข้าวงันตัวนั้นพี่น้องเนาะ ตัวนี้ข้าวงัน กำลังกลม กำลังมาน อันก็ยังบ่ทันได้กลมเนี่ย กำลังมานเนาะ นี่นาป้าจ่อยเองอันนี้พี่น้อง นี่ข้าวงันเนาะ ข้าวนี่สิมีสามรุ่นพี่น้อง มีรุ่นนี้เนาะ รุ่นนี้ข้าวกลาง รุ่นนี้ข้าวงัน รุ่นนั้นป้าจ่อยเกี่ยวเนี่ยมันข้าวล้อ เอาบัดไปขึ้นได้เพาะ หาบขึ้นสินะ ตู้เราสุกใส่ล้อนะพี่น้อง รถไถเราบ่ฮอดเด้ คาข้าวงัน คาข้าวงัน อันนี้ก็ข้าวล้อนี่ โอ้ งามแท้ ข้าวนาไอ้สวยตัวนี้พี่น้อง ที่เฮาเกี่ยว
เก็บมาใส่นี่ก่อน
เก็บมาใส่หั่นบ่
เก็บมาใส่นี่
บัดขึ้นพุ้นแหละสิหาขึ้น เก็บเป็นพรพี่น้อง มากองใส่ล้อ แล้วว่าขึ้น ไปซะพี่น้องเนาะ เฮาเก็บข้าวก่อน มาพี่น้องเนาะ เฮาก็สิหาบขึ้นแล้วบัดนี้พี่น้อง ป้าจ่อยบ่ได้หาบหลายพี่น้อง มันไกลเนาะ อีกอย่างหนึ่งข้าวนี่มันหนักหมากพี่น้อง เฮาเกี่ยวมีแต่หมากเลย โอ้ หนักหนัก ลงมาเก็บให้ประตูแล้วก็หาบขึ้นเลยพี่น้อง ประตูเราซุกใส่ล้อเนาะ หาบครั้งแรกคือกันบ่เว้าอยู่พี่น้อง หาบไปหาบไปมันหนักกว่านี้ ลูกสาวก็ฮ้องกวกอยู่ ลูกสาวข่อยก็ฮ้องข่อยกลัวๆ อยู่พี่น้องเอ้ย ลูกก็คอยแม่อยู่
รถตกตาราง เดี๋ยวจะมาเก็บเอาลูกอะ
หนักเด้
แม่จ่อยหนักแล้ววะ
หนักเลย ฮ้องหยังก็กวกอยู่เดี๋ยวนี้ บ่
ฮ้องแม่เฮ้ย
ฮะ
แม่ แม่
โอ้ย เฮ้ย เย็น เห็นบ่ เอ้ยนาพรน่ะ บ้านเอ้ยนาพรอะไร เอ้ยนาพรอะไร ฮะ เอ้ยนาพรอะไร เอ้ยนาป้อนขนมบ่ เด้อ ขอบใจบ่ อู้ เย็นเลย ไปพี่น้องเนาะ ป้าจ่อยก็จะขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะ ขอบคุณหลายๆ ป้าลุงที่เข้ามารับชมเนาะ โดยที่บ่กดข้ามโฆษณาของป้าจ่อยตลอดมาเด้อ ไปแล้ว สบายดี